เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศเราก็เห็นนะครับว่าโอกาสจากนี้ไปเนี่ยในเรื่องของอิทธิพลของลมจะเป็นลมตะวันออกและลมทะเลซึ่งจะหอบเอาความชื้นเข้ามานั่นหมายความว่าโอกาสที่มีการพยากรณ์ไว้ว่าวันที่ 9 วันที่ 10 ก็ยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกมีความชื้นสูง ที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยนะครับว่าหมอกลงน้ำค้างค่อนข้างจะแรง นั่นเป็นความชื้นซึ่งฝนตรงนี้แหละครับจะเปลี่ยนฤดูกาลจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน ประเด็นที่ผมเองอยากจะฝากไว้เป็นการเปลี่ยนถ่ายฤดูเนี่ยมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมในการเจริญเติบโตของธรรมชาติคือเมื่อมีความชื้น พืชก็จะมีการปรับตัวในการที่จะสร้างใบขึ้นมาใหม่ ทั้งนี้ เป็นพฤติกรรมของ ไม้ผลทุกชนิดไม่ว่ามังคุดก็จะเริ่มแตกใบอ่อนทุเรียนจะแตกใบอ่อนนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยปัจจัยตัวที่เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในต้นก็คือฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ซึ่งมาจากไหนมาจากความชื้นมาจากไนโตรเจนมาจากความร้อนแสงแดดที่มีความยาวนาน ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมการนะครับในส่วนของ กรณี เมื่อ มีฝนตก มีใบอ่อนก็ย่อมมีศัตรูพืชก็คือหนอน นี่เป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้เพื่อการสำรวจ ส่วนในด้านของการจัดการนั้นแต่ละพืชเราติดตามฟังสาระกันทุกวัน ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของสภาวะ ภัยแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือมีพี่รัศกรได้สอบถามครับว่าปีนี้มันจะแล้งไหมก็ตอบได้นะครับว่าปีนี้ฝนจะมาเร็ว แล้งจะไม่ค่อยมี คำว่าฝนมาเร็วนั้นหมายความว่า ในส่วนของเดือนพฤษภา ฝนจะตก ต่อเนื่องแล้วก็อาจจะหนักในช่วง กรกฎาสิงหากันยาอันนี้คือหนักมาก ปีนี้ฝนจะเป็นแบบนี้ คำถามต่อมาคือน้ำพอไหมไม่พอแน่นอนครับเพราะณเวลานี้เนี่ยเราอยู่วันจันทร์ที่10 กุมภาพันธ์ อย่าว่าแต่น้ำเพื่อการเกษตรเลยนะครับระดับน้ำตอนนี้ยุบหายไปเยอะมากทีเดียว ผมจึงตอบได้ว่าน้ำไม่พอแน่นอนเพราะฉะนั้นแต่ละสวนก็ต้องวางแผนเตรียมการกันในการแก้ปัญหา ก็มีการประกาศเตือนอย่าว่าแต่น้ำทางการเกษตรครับแม้แต่น้ำใช้อุปโภคบริโภคก็ยังมีการเตือนกันว่าเราจะต้องเริ่มประหยัดดังนั้นสิ่งที่เป็นประเด็นตรงนี้จึงตอบได้ว่าปีนี้ มันไม่แล้งแต่น้ำทางการเกษตรไม่พอครับ อันเนื่องมาจากการขยายพื้นที่เพาะปลูกส่วนหนึ่งกับสภาพอากาศที่มีความหนาวเย็นมีความแห้งแล้งส่วนที่ผ่านมาทำให้เกิดอัตราการสูญเสียของน้ำ ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าในพื้นที่1ตารางเมตรคือกว้างเมตรยาวเมตรเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยนะครับน้ำจะระเหยสูญเสียขึ้นไปประมาณ2ลิตรถึง2ลิตรครึ่ง นี่คือต่อพื้นที่แค่1ตารางเมตรแล้วในสวนของเราเป็นเท่าไหร่เป็น50ไร่20ไร่หรือ10ไร่ ฉะนั้นอัตราการสูญเสียของน้ำจึงมาก ถ้าในแหล่งน้ำ ก็จะสูญเสียเช่นเดียวกันไม่ใช่เฉพาะบนพื้นที่ที่เราทำสวนดังนั้น การเตรียมการตรงนี้จึงฝากไว้ว่าต้องเตรียมการให้รอบคอบนะครับ สรุปคือมันไม่แล้งแต่น้ำไม่พอแน่นอน สำหรับวันนี้วันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์วันนี้ครับร้านพฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อนก็ได้ร่วมกับบริษัท QMAX อโกรเทคจำกัดในการจัดประชุมสาธิตในเรื่องของเทคนิคในการตรวจวิเคราะห์ดินในปริมาณธาตุอาหารแล้วก็มีการสาธิตการตรวจโรคพืชจะเป็นไฟทอปธอราหรือจะเป็นฟิวซาเรียมซึ่งเป็นในส่วนของอุปกรณ์ตรวจโดยเบื้องต้นโดยง่ายๆนะครับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจสามารถที่จะเข้าร่วมการสาธิตได้จันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับสำหรับ สถานที่ก็คือ หอประชุมเทศบาลตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี หมายความว่าในส่วนของการที่เราจะเข้าไปดูแลบริหารจัดการทุเรียน เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของดินในดินนั้นก็จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมมีน้ำมีอากาศมีจุลินทรีย์ แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เราพบปัญหาในทุกวันนี้ก็คือความเสียหายของทุเรียนอันเกิดจากการระบาดของศัตรูพืชหรือโรคพืช ในด้านของ การ จัดงานในครั้งนี้ก็เรียกว่าเป็นการชมการสาธิตนวัตกรรมเกษตรสมัยใหม่เพื่อการผลิตทุเรียนแห่งอนาคตในวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ โดยในส่วนของวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้เราก็จะมีการสาธิตนะครับในเรื่องของการผลิตทุเรียนอาทิเช่นการนวัตกรรมในการสร้างออกซิเจนให้กับดินจุลินทรีย์และรากพืช นวัตกรรมในการปรับปรุงโครงสร้างดินให้โปร่งให้ร่วนซุยโดยที่ไม่ไปทำลายในระบบโครงสร้างของดิน มีการสาธิตนะครับในการตรวจโรคง่ายๆรู้ผลไวภายในเวลา 10 นาทีกับชุดตรวจโรคของ QMAX DTK ในโรคกิ่งแห้งอันเกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมโรครากเน่าโคนเน่าอันเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอราโดยในการจัดประชุมครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตเพื่อที่จะให้เกษตรกรสามารถนำเอาไปปฏิบัติใช้ได้ภายในสวนของเราในเรื่องของการตรวจเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป ติดต่อสมัครได้เลยนะครับซึ่งผ่านทาง Facebook ของ พฤกษาพันธ์ เกษตรห้วยสะท้อนหรือว่าท่านที่อาจจะไปติดต่อกับร้านพฤกษาพันธ์โดยตรงหรือน้องๆทีมงานจากบริษัท QMAX Agrotech จำกัด ไม่ลืมนะครับวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับสำหรับ สถานที่ก็คือ หอประชุมเทศบาลตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อกับทางร้านพฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อนหรือว่าในส่วนของบริษัท QMAX หรือท่านอาจจะไปที่หอประชุมของเทศบาลของตำบลสองพี่น้องนะครับเปิดท่าใหม่ก็ไปร่วมกันได้ส่วนผมเองก็จะได้มีโอกาสไปพบกับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็คิดว่าประเด็นที่น่าจะให้เป็นข้อมูลเพื่อความรู้เพื่อการเตรียมการในการผลิตทุเรียน กับกรณีที่เป็นปัญหาอยู่ณเวลานี้ซึ่งเป็นกระแสมากมายเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องกรณีของสารเบสิกเยลทูหรือสารชุบสีรวมถึงกรณีของแคดเมียม ว่ามันคืออะไรมันเป็นไปอย่างไรมันมาอย่างไรแล้วเราชาวสวนควรจะเตรียมการและปรับตัวอย่างไรวันนี้ก็ไปพบกันนะครับ วันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ที่หอประชุมเทศบาลตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จันทบุรี ชุดนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
เอาเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power 15 15 15 และเทรนเนอร์พ่น 2-3 ครั้งทุกๆ 7-10 วัน และดินควรมีความชื้น High Power 15 15 15 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power 15 15 15 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดิน บริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้หลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต100%ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ คงจะนำเอาประเด็นในด้านของศัตรูของไม้ผลครับที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปแล้วก็ทำความเสียหายให้กับผลผลิตของพี่น้องเกษตรกร ก่อนอื่นเราต้องมาดูประเด็นในสาเหตุก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ คือมีช่วงกระแสลมบ้างมีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาและมีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่ ผลจากฝนที่ตกนั้นเราจะเห็นว่า ในลักษณะของฝนที่ตกเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้เกิดศัตรูพืชชนิดใหม่นั่นก็คือในกลุ่มของหนอน ทำไมหนอนถึงต้องเกิดการระบาดหลังจากฝนตกเพราะเขามีพืชอาหาร คำว่าพืชอาหารนั้นอาจจะเป็นดอกเป็นผลเป็นใบอ่อน ฝนที่ตกลงไปก็เป็นส่วนหนึ่งกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวมีดักแด้ก็จะแตกตัวผีเสื้อก็จะมาวางไข่ก็จะเกิดการระบาด เพราะฉะนั้นสัญญาณจากนี้ไปนะครับเราเห็นว่าฝนที่ตกใบอ่อนที่เกิด ผลผลิตที่อยู่ในระยะอ่อนแอก็จะกลายเป็นพืชอาหาร แล้วในส่วนของเหตุการณ์ต่อจากไปล่ะ เราทราบดีครับว่าในช่วงของเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนก็จะเป็นการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนหรือฤดูแล้ง นั่นหมายความว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้น ศัตรูพืชที่จะระบาดต่อเนื่องก็จะเป็นศัตรูที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีความร้อนความแห้งแล้งตระกูลเพลี้ยก็จะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยปุยฝ้ายเพลี้ยนาสาร นะครับนั่นคือตระกูลเพลี้ยในส่วนของแมลง บางสวนก็อาจจะยังคงพบการระบาดของเพลี้ยไฟ ด้านของสัตว์ศัตรูพืชก็จะเป็นไร แต่ประเด็นในเช้าวันนี้ผมคงจะนำเสนอเป็นภาพรวมอาจจะเน้นเป็นเฉพาะบางพืชนะครับให้เห็นว่าจากนี้ไปพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของศัตรูพืช เราเริ่มต้นจากหนอน พี่น้องเกษตรกรครับที่ผ่านมาณเวลานี้เราจะเห็นภาพบางอย่างบางสวนเนี่ยเราจะเริ่มพบหนอนการระบาด ทำลายที่ไหนผลอ่อนเอาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เขามาตั้งแต่ช่วงในระยะเวลาที่ดอกบานดอกทุเรียนบานเราก็ไม่พ่นสารเคมีอยู่แล้วดอกเงาะบานก็ไม่พ่นนะครับในส่วนของมังคุดนั้นอาจจะอยู่ในภายใต้เงื่อนไขที่พ่นได้ ในช่วงที่เราเว้นวรรค บังเอิญมีฝนตกลงมาช่วยเป็นการกระตุ้นและเราก็ทราบดีว่า ไม้ผลบางชนิดเกิดสภาวะการแตกใบอ่อนทั้งในส่วนของทุเรียนและก็ในส่วนของมังคุดเท่ากับว่ามีพืชอาหาร พี่น้องเกษตรกรต้องไปสำรวจแล้วนะครับ เราว่างเว้นการพ่นสารเคมีมา เป็นส่วนหนึ่ง ก็จะทำให้เกิดการระบาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นคำตอบได้ก็คือ ในหลักปัจจุบันเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วว่าต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรนั้นค่อนข้างจะสูงมาก เพราะฉะนั้นเราก็คงไม่ปล่อยให้ศัตรูพืชเหล่านี้ระบาด เพราะมันจะกลายเป็นเรื่องของความเสียหาย การสำรวจครับ การสำรวจเป็นส่วนที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะควบคุมศัตรูพืชได้ทันเวลา เวลานี้มีอะไรบ้าง หนอน ในส่วนของทุเรียนเองก็จะมีหนอนกินขวด ผล หนอนไถล่องเปลือก ซึ่งเราจะพูดว่าเป็นหนอนบุ้ง ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ใบก็จะเป็นหนอนหนังเหนียว หรือหนอนเขียวหนอนคืบกินใบ ก็อยู่ในจัดตระกูลนี้ที่เป็นกลุ่มของหนอน ผมจึงอยากฝากว่าเวลานี้เขามีการระบาดแล้วนะครับ เหมือนกับในโซเชียลถามว่าผลทุเรียนเป็นจุดสีแดงๆเกิดจากอะไร ก็เกิดจากหนอนที่เข้าไปกัดทำลายนั่นเอง สำหรับในเรื่องของการป้องกันกำจัดนั้น ถ้าหากว่าที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรได้ใช้สารเคมีในการควบคุมบางกลุ่ม อย่างเช่นทั้งเพี้ยทั้งหนอน จะเป็นอีบาร์เบตินเบนโทเอตจะเป็นในกลุ่มของสารกำจัดแมลงนะครับ หรือเป็นสารลูกผสม ก็ถือว่ายังสามารถที่จะควบคุมได้ อันนี้คือตระกูลหนอนกัดกิน ซึ่ง ในส่วนของตระกูลหนอนกัดกินเหล่านี้เราจะพบเห็นตัว ส่วนที่เป็นกระแสอยู่ในคำแนะนำนั่นก็คือเรื่องของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน พี่น้องเกษตรกรครับ ผมย้ำนะครับว่าหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนนั้น เขาจะระบาดเมื่อไหร่ เขาจะทำการระบาดเมื่อในพื้นที่นั้นมีฝนตกติดต่อกัน 2-3 ครั้ง ในแต่ละครั้ง ก็จะมี ความ ยาวอยู่สักครึ่งชั่วโมงผ่านไป คือมีปริมาณน้ำฝนพอที่จะซึมลึก เพราะตัวแก่ ของหนอน เจาะผลทุเรียนนั้น เขาจะอยู่ในพื้นดิน อยู่ในป่า อยู่ในพื้นที่อับทึบทุบ เขาจะมีดินห่อหุ้ม และฝนที่ตกลงมาเหล่านั้นจะเป็นตัวที่ทำให้ปลอกหรือดินนั้นเปื่อยตัว เมื่อฝนตกลงไปทำให้ดิน ที่ห่อหุ้มเปื่อยตัว เขาก็จะแตกออกมาเป็นผีเสื้อ แล้วก็มาบินวางไข่อยู่ 5 วัน ตามสวนทุเรียนของเรา เมื่อวางไข่เสร็จเขาก็จะตายไป เพราะฉะนั้น ในพื้นที่ใดก็ตามที่ไม่มีฝนตก หรือมีตกแค่ครั้งเดียวก็ไม่มากนักก็ไม่ได้เป็นประเด็นนะครับ แต่ถ้าพื้นที่ใดก็ตามที่มีฝนตกเกินครึ่งชั่วโมงติดต่อกัน2ครั้ง หลังจากฝนตกภายในเวลา3วัน ท่านจะต้องทำการพ่นสารเคมีทันทีพ่นเจาะไปที่ผลโดยตรง คือไม่ต้องไปเผื่อครับสำหรับหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนเนี่ยเพื่อการประหยัดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ เราใช้สารเคมีพ่นไปที่ผลโดยตรง ยกตัวอย่างเช่นโปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิล หรือจะเป็นโอเมโทเอตบวกไซเปอร์เมทิล หรือจะเป็นในกลุ่มของสารที่เป็นกลุ่มดูดซึมร่วมกับในกลุ่มของไซเปอร์เมทิล นี่คือกลุ่มที่เราจะต้องพ่นไปที่ผล และการพ่นนี้เราต้องย้ำนะครับว่า หลังจากฝนตกภายในเวลา3วัน เขามาวางไข่ไข่จะฟักเป็นตัว เราก็จะต้องพ่นทันที เมื่อเราพ่นควบคุมไปแล้ว แล้วเราพบว่าหลังจากที่เราพ่นไป ไม่มีฝนตกต่อเนื่อง เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นซ้ำเพียงแต่เราก็จะไปสำรวจ ทั้งหนอนเจาะเมล็ดสำรวจทั้งในส่วนของหนอนคืบหนอนไถล่องเปลือกหนอนบุ้งหนอนคืบกินใบ นี่คือความจำเป็นที่เราจะต้องสำรวจแต่ถ้าพูดถึงหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปทำการพ่นซ้ำถ้าไม่มีฝนตกซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดหลังจากที่เราพ่นไปแล้วประมาณ 4-5 วันมีฝนตกซ้ำเราจะต้องทำการพ่นซ้ำครั้งที่2ภายในเวลา 3-5 วันหลังจากฝนตก และหลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนฤดูแล้งก็จะไม่มีการระบาดเมื่อไม่มีการระบาดเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพ่นซ้ำ นี่คือการพ่นอย่างมีประสิทธิภาพในการพ่นทุกครั้งให้พ่นทั่วผลเป็นประการสำคัญ คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพ่นปะทะกิ่งและให้ใหญ่ลงมาด้านล่างเพราะที่เสียหายส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรพ่นแต่ด้านก้นผลด้านบนไม่โดน ประการต่อมาสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพมีความจำเป็นที่เราจะต้องใส่ อันนี้มีความจำเป็นนะครับ ในส่วนต่อมาที่ท่านอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วปัจจัยตัวอื่นล่ะสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนในส่วนของแคลเซียมในกลุ่มของปัจจัยต่างๆเราใช้พ่นได้ไหมได้แน่นอนครับเราสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ อันนี้ก็คือเราได้ประโยชน์ทั้งหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนทั้งในด้านส่วนของ หนอนอื่นๆในขณะเดียวกัน เราอาจจะพบว่าในบางแปลงหรือในบางสวนของเรามีปัญหาในด้านของเพี้ยแป้ง เพี้ยแป้งเป็นเพี้ยที่เป็นตัวขนาดใหญ่มีแป้งสีขาวจับเป็นตัวอยู่ นั่นเป็นศัตรูที่สำคัญที่สร้างความเสียหายต่อผลผลิตเราอาจจะเลือกสารเคมีในกลุ่มอื่นนะครับอย่างเช่นเราเลือกในกลุ่มของไทอะมีท็อกแซม ไทอะมีท็อกแซมเนี่ยเป็นสารที่จะใช้ในการควบคุม ของตระกูลเพี้ยแป้งเราอาจจะเลือกโตกุไทออน ในด้านของ ตัวศัตรูหนอนล่ะเราบวกตัวอื่นได้ไหม เราก็สามารถที่จะบวกได้นะครับอย่างเช่นเราอาจจะไปบวกกับไซเปอร์เมทิล ในกรณีที่ผมมีการใช้ในการควบคุม อย่างกรณีเพี้ยแป้งเพี้ยไฟเราก็ใช้ไทยามีท็อกแซมบวกฟิโปนิล นั่นก็คือประเด็นที่อยากจะย้ำ ว่าถ้าในกรณีที่มีหนอน เราก็จะเลือกเอาในส่วนของกลุ่มไซเปอร์เมทิล สารเคมีบางกลุ่มอย่างเช่นของเอราวัณเคมีเกษตรก็เป็นโปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิลไว้เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลย ซึ่งในเทคนิคการควบคุมศัตรูพืชแต่ละชนิดเนี่ยย่ำมีความแตกต่างกันนะครับผมย้ำแล้วว่า ถ้าเป็นในเรื่องของหนอนบุ้งหนอนคืบกินใบหนอนหนังเหนียวหรือหนอนไถล่องเปลือก เราต้องพ่นให้สัมผัสตัวครั้งเดียวเราก็สามารถจะควบคุมได้ หรือเราอาจจะต้องตรวจซ้ำหลังจากพ่นไปแล้ว3วันแต่ถ้าเป็นหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนเราจะต้องดูปริมาณน้ำฝนเป็นองค์ประกอบถ้าฝนไม่ตกหลังจากพ่นครั้งสุดท้ายก็ไม่จำเป็นต้องพ่นแต่ถ้าเป็นในกรณีเพี้ยแป้ง ที่ระบาดแล้วสร้างความเสียหายด้านเศรษฐกิจด้านการตลาด ความจำเป็นนั้นเราจะต้องพ่นซ้ำนะครับ ครั้งที่1พ่นไปแล้วภายในเวลา4วันก็จะต้องไปทำการตรวจเอามือไปบี้ไปถูดูถ้ามันยังเป็นเมือกหรือยังพบตัวอยู่ถ้าเป็นเพี้ยปุยฝ้ายก็จะเห็นตัวสีเหลืองอ่อนออกมาเดินถ้าเป็นเพี้ยแป้งก็จะเป็น ส่วนของตัวเมือกที่เราเห็น วันรุ่งขึ้นในวันที่5เราก็จะทำการพ่นซ้ำ การพ่นซ้ำตรงนี้จะทำให้การควบคุมเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือเงื่อนไขการพ่น เงื่อนไขของสารเคมีเราเลือกได้ครับมีสารเคมีมากมายที่จะใช้ผลของการควบคุมไม่แตกต่างกันแต่อยู่ที่วิธีการพ่นเหลือบดูเวลาเนื้อหาเรายังไม่จบนะครับติดตาม กันต่อในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ